มีคนมากมายทั่วโลกที่พูดถึงการลงทุน การสร้างทรัพย์สิน การสร้างพอร์ตหุ้นที่เติบโตไปพร้อมกับกาลเวลา แต่มีเพียงไม่กี่คนบนโลกใบนี้ที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นชัดๆว่า การลงทุนแบบใช้สติ ความเข้าใจ และความอดทน สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดไหน และหนึ่งในคนเหล่านั้นคือชายผู้ที่ถูกเรียกว่า Oracle of Omaha Warren Buffett ชายที่เริ่มต้นจากเด็กผู้ขายนิตยสาร ขายน้ำอัดลม เก็บเงินตั้งแต่ยังไม่ถึงวัยเรียน แต่กลับเติบโตจนกลายเป็นนักลงทุนอันดับต้นๆของโลก ผู้ที่สร้างพอร์ตระดับหลายแสนล้านดอลลาร์ ด้วยหลักคิดที่เรียบง่าย เหมือนจะธรรมดา แต่กลับทรงพลังอย่างมหาศาล จนไม่มีใครลอกเลียนได้ง่ายๆ วันนี้เราจะค่อยๆ พาคุณเข้าไปในโลกของวิธีคิดของเขา โลกที่ไม่ใช่เทคนิคการเทรด ไม่ใช่สูตรลับ ไม่ใช่ความเร็ว แต่เป็นโลกของความเข้าใจเชิงลึก การรอคอยอย่างมีเหตุผล และวินัยที่ไม่หวั่นไหว แม้ในวันที่ตลาดสั่นคลอนที่สุด เพราะจริงๆ แล้ว วิธีคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ใช่เพียงแนวทางของนักลงทุน แต่มันคือวิธีใช้ชีวิตแบบหนึ่ง เป็นแนวทางที่ใครก็ตามที่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง สามารถนำไปใช้กับงาน การเงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การตัดสินใจเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันได้ ลองนึกภาพดู ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็วขึ้นทุกปี ข่าวสารมากมายถาโถมเข้ามาทุกวินาที คนส่วนใหญ่ตื่นตระหนกกับความผันผวนเล็กๆ น้อยๆ แต่บัฟเฟตต์กลับนั่งอ่านหนังสือวันละ ห้าหก ชั่วโมง ใช้เวลาพิจารณาธุรกิจเป็นปีๆ และยอมรอจังหวะที่เหมาะสม เหมือนนักล่าที่ใจเย็นที่สุดในโลก เขาเคยพูดว่า การลงทุนที่ดีที่สุด คือการไม่ทำอะไรทั้งนั้น จนกว่าคุณจะเจอสิ่งที่เข้าใจจริง ๆ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ความเข้าใจไม่ใช่ความตื่นเต้น ไม่ใช่การคาดเดา ไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆ บัฟเฟตต์ลงทุนด้วยหลักคิดที่เรียกว่า การมองธุรกิจไม่ใช่มองหุ้น ซึ่งนั่นคือความแตกต่างระหว่างนักพนันกับนักลงทุนที่แท้จริง ลองคิดดู เมื่อคนทั่วไปเห็นหุ้นตก ห้าเปอร์เซ็นต์พวกเขาตกใจ เมื่อเห็นหุ้นขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์พวกเขาดีใจ แต่สำหรับบัฟเฟตต์เขาถามคำเดียว ธุรกิจดีขึ้นหรือแย่ลง ถ้าธุรกิจยังดีเหมือนเดิมหรือดีขึ้น ราคาหุ้นขึ้นหรือลง ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ เพราะเขาโฟกัสสิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่มูลค่าที่ตลาดตีราคาในวันนี้ นี่คือรากฐานของวิธีคิดที่ทำให้เขาอยู่เหนือความผันผวน เหนืออารมณ์ของผู้คน และเหนือกราฟที่ขึ้นลงทุกนาที เพราะสำหรับเขา มูลค่าที่แท้จริง คือสิ่งที่ธุรกิจผลิตออกมาในระยะยาว ไม่ใช่ตัวเลขที่กระพริบบนหน้าจอ ลองนั่งนิ่ง ๆ สักครู่แล้วฟังสิ่งนี้ บัฟเฟตต์ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อฝึกไม่รีบในโลกที่ทุกคนกำลังแข่งกันรีบ เขาฝึกเข้าใจให้ลึกในโลกที่ทุกคนอ่านแค่พาดหัวข่าว เขาฝึกอดทนไม่ทำอะไร ในโลกที่คนส่วนใหญ่กลัวการอยู่นิ่งมากกว่าความล้มเหลว เขาฝึกซื้อสิ่งที่คุ้มค่า ในโลกที่คนส่วนใหญ่ซื้อเพราะมันกำลังดัง แล้วทำไมเขาทำได้ เพราะเขามีหลักคิดพื้นฐานที่แข็งแรงกว่าความผันผวนของตลาดใด ๆ เขามีกรอบความคิดที่ใหญ่กว่าความกลัวและความโลภของมนุษย์ทั่วไป และเขามีความสุขกับสิ่งที่เรียบง่าย มากกว่าความหวือหวาที่คนทั่วไปตามหา คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนลงทุนเท่าไหร่ ก็เหมือนวิ่งตามตลาด แพ้ตลาดหรือติดกับดักอารมณ์เดิมๆ แต่บางคนอย่างบัฟเฟตต์กลับชนะตลาดอย่างต่อเนื่องนานหลายทศวรรษ ความจริงคือ ชัยชนะของเขาไม่ได้มาจากความฉลาดทางตัวเลข แต่มาจากวิธีคิดที่มีวินัยและความสงบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในโลกการเงิน
และพอดแคสต์นี้จะค่อยๆ พาคุณเดินเข้าไปในโลกภายในของ Warren Buffett ทีละชั้น ชั้นของการคิดแบบนักลงทุนระดับโลก ชั้นของการตัดสินใจด้วยตรรกะ ไม่ใช่อารมณ์ ชั้นของความเข้าใจในมนุษย์ และความไม่สมบูรณ์แบบของตลาด ชั้นของการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่เฉียบคม ชั้นของการรู้ว่าความรวยระดับพันล้าน เริ่มต้นจากแนวคิดไม่ใช่เงินจำนวนมาก และยิ่งคุณฟัง คุณจะยิ่งเห็นว่า วิธีคิดของเขาไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ทำได้ยาก เพราะต้องต่อสู้กับตัวเองมากกว่าสู้กับตลาด บัฟเฟตต์เคยพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุดในห้อง คุณแค่ต้องมีวินัยมากกว่าคนอื่น และวินัยนั้นเป็นสิ่งที่เปลี่ยนเขาจากเด็กธรรมดา กลายเป็นนักลงทุนที่โลกต้องศึกษาเป็นร้อยปี เรื่องราวต่อจากนี้จะดึงคุณเข้าสู่วิธีคิดลึกที่สุดของเขา ความละเอียดอ่อนของการมองธุรกิจแบบ Owner Mindset การมองเวลาเป็นเพื่อน การมองความเสี่ยงอย่างมีเหตุผล การสร้างนิสัยที่ทำให้เขาลงทุนได้อย่างแม่นยำโดยไม่สนเสียงรบกวน และการฝึกสมองให้เชื่อข้อมูลมากกว่าอารมณ์ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น มีบางอย่างที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับวิธีคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นคือ เขาไม่ได้เชื่อว่าตลาดหุ้นคือที่ที่คุณต้องเข้าไปแข่งขันกับใคร สำหรับเขาตลาดหุ้นไม่ใช่สนามแข่ง แต่มันคือตะกร้าของโอกาสที่วางอยู่ตรงหน้าเราในทุกๆวัน บางวันมีโอกาสดี บางวันไม่มีอะไรเลย และเขายอมรับได้อย่างเต็มใจว่า วันที่ไม่มีอะไรน่าซื้อ คือวันที่ไม่ควรทำอะไรเลยเช่นกัน ตรงนี้แหละที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ เพราะคนส่วนใหญ่กลัวความเฉย กลัวความว่าง กลัวการที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไร กลัวตกขบวน กลัวว่าถ้าไม่รีบเข้าซื้อจะเสียโอกาสกำไร แต่บัฟเฟตต์กลับมองต่างออกไป เขามองว่าการอยู่นิ่งคือกลยุทธ์ การรอดูคือการลงทุน และการปฏิเสธโอกาสที่ไม่ได้ดีที่สุด คือหนึ่งในทักษะสำคัญที่สุดของนักลงทุนชั้นยอด เขาเคยพูดไว้ว่า นักลงทุนน้อยคนนักจะประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขาไม่สามารถอยู่นิ่ง ๆ ได้บนมือของตัวเอง หมายความว่าคนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะใจมันไม่พร้อมจะรอ และทำไมบัฟเฟตต์จึงรอได้ เพราะเขามีกรอบวิธีคิดที่ชัดเจนมาก กรอบที่ผ่านการประเมิน วิเคราะห์ และพิสูจน์ด้วยเวลา และหนึ่งในกรอบที่สำคัญที่สุด คือการมองทุกอย่างด้วยแนวคิดว่า คุณกำลังซื้อธุรกิจ ไม่ใช่กำลังซื้อหุ้น ลองฟังช้าๆอีกครั้ง คุณกำลังซื้อธุรกิจ ไม่ใช่ซื้อหุ้น ประโยคนี้เหมือนง่าย แต่มันคือตัวแบ่งแยกระหว่างนักลงทุนกับนักเก็งกำไรอย่างแท้จริง เพราะคนที่ซื้อหุ้นมักสนใจราคา คนที่ซื้อธุรกิจสนใจมูลค่า คนที่ซื้อหุ้นสนใจกราฟ คนที่ซื้อธุรกิจสนใจผลประกอบการ คนที่ซื้อหุ้นสนใจสิ่งที่จะเกิดพรุ่งนี้ คนที่ซื้อธุรกิจสนใจสิ่งที่จะเกิดในอีก สิบถึงยี่สิบ ปี นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมบัฟเฟตต์ถึงถือหุ้นเดิมซ้ำๆเป็น สิบ ปี และไม่มีความจำเป็นต้องเทรดบ่อยๆ เพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครดู เขาไม่ได้ต้องการเอาชนะใครในวันนี้ เขาต้องการชนะในระยะยาว และเขารู้ว่าความมั่งคั่งมหาศาลไม่ได้เกิดจากการวิ่งหากำไรระยะสั้น แต่มันเกิดจากการถือสิ่งที่ดีไว้นานมากพอ ความคิดนี้คือแก่นแท้ของพลังทบต้น หรือ compound interest ที่บัฟเฟตต์เชื่ออย่างสุดหัวใจ เขาเคยพูดแบบติดตลกว่า ไม่มีใครอยากรวยแบบช้าๆ แต่ผมบอกคุณได้เลยว่า ไม่มีทางลัดไหนทำให้คุณรวยเร็ว และยั่งยืนได้เท่าการรวยแบบช้าๆ ดังนั้นเวลาคนถามเขา วิธีทำให้เงินโตเร็วที่สุดคืออะไร เขาตอบง่ายๆ เริ่มเร็วที่สุด และปล่อยให้เวลาทำงานแทนคุณ
เสียงของเขาไม่ใช่เสียงของนักล่า แต่เป็นเสียงของเกษตรกร คนที่รู้ว่าสิ่งที่เขาปลูกจะไม่งอกงามภายในคืนเดียว แต่เขาไม่กังวลเลย เพราะเขาแน่ใจว่าเมล็ดที่เขาเลือกปลูกมีคุณภาพพอที่จะเติบโต แล้วเราล่ะ วันนี้เราปลูกเมล็ดพันธุ์แบบไหน หรือเรากำลังเปลี่ยนเมล็ดใหม่ทุกวัน กำลังขุดดินดูรากทุกสัปดาห์ว่ามันโตหรือยัง กำลังหวังผลมากเกินไปกับสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลาเติบโต
นี่คือความต่างที่บัฟเฟตต์ทำมาตลอดชีวิต เขาปลูกเพียงไม่กี่เมล็ด แต่แต่ละเมล็ดถูกเลือกอย่างรอบคอบ ได้รับการดูแล และถูกปล่อยให้เติบโตในเวลาที่มันควรเติบโต และเพราะแบบนี้เอง พอร์ตของเขาจึงไม่ได้มีหุ้นนับร้อยนับพัน มีเพียงไม่กี่ตัว แต่แต่ละตัวคือธุรกิจที่ยอดเยี่ยมระดับโลก สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือบัฟเฟตต์ไม่ได้สนใจแค่ธุรกิจที่โต แต่สนใจธุรกิจที่มีความได้เปรียบระยะยาวเหนือคู่แข่ง หรือที่เขาเรียกว่า economic moat เปรียบเหมือนคูเมือง ป้องกันปราสาทไม่ให้ใครมาตีแตกง่ายๆ ธุรกิจแบบนี้คือธุรกิจที่ทำกำไรสม่ำเสมอแม้เวลาเปลี่ยน ธุรกิจที่ลูกค้าอยู่กับมัน เพราะไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า ธุรกิจที่คู่แข่งลอกเลียนได้ยาก ธุรกิจที่ไม่หวั่นไหวแม้เศรษฐกิจสั่นสะเทือน และนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงรักบริษัทอย่างโคคาโคล่า Apple American Express ไม่ใช่เพราะราคาหุ้นสวย แต่เพราะคูเมืองของธุรกิจแข็งแรง และตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้หัวใจของวิธีคิดของบัฟเฟตต์มากขึ้นทุกที หัวใจที่ประกอบด้วยเหตุผล วินัย และการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ นี่คือเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ของเรื่องราวทั้งหมด และพอดแคสต์นี้ยังต้องดำเนินต่อไปอีกยาวมาก เราจะลงลึกไปถึงการประเมินมูลค่าแบบที่เขาทำ ลงลึกไปถึงวิธีคิดในการบริหารความเสี่ยง ลงลึกไปถึงจิตวิทยาของการลงทุน ลงลึกไปถึงนิสัยการอ่านหนังสือของเขา กระทั่งวิธีตัดสินใจในวันที่ตลาดเต็มไปด้วยความกลัว
เมื่อเราพูดถึงวิธีคิดของ Warren Buffett สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้เลยคือ ความสามารถในการมองภาพใหญ่ของเขา ความสามารถที่ทำให้เขาไม่หลงไปกับความเคลื่อนไหวระยะสั้น ไม่หลงไปกับกระแสข่าว หรือแม้แต่เสียงผู้เชี่ยวชาญที่มักพยายามทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตลาดอยู่เสมอ ความจริงคือบัฟเฟตต์ไม่เคยเชื่อในการพยากรณ์ตลาด เขาไม่เคยสนใจว่าใครจะพูดว่าหุ้นจะขึ้นหรือจะลง เขาไม่เคยให้คุณค่ากับการทำนายเศรษฐกิจว่าจะถดถอยหรือจะเติบโตในอีก หก เดือน เขามักจะหัวเราะกับความคิดที่ว่ามนุษย์สามารถทำนายสิ่งซับซ้อนอย่างตลาดการเงินได้ เขาเคยพูดไว้อย่างตรงไปตรงมาว่า แบบจำลองเศรษฐกิจ ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ และคำทำนายในตลาดไม่เคยช่วยผมทำเงินเลยแม้แต่บาทเดียว
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะการทำนายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่มูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจเป็นสิ่งที่วัดได้ จับต้องได้ ประเมินได้ และสามารถเห็นได้ผ่านผลประกอบการระยะยาว ดังนั้นสำหรับบัฟเฟตต์ตลาดหุ้นไม่ได้เกี่ยวกับการเดา แต่เกี่ยวกับการทำความเข้าใจ ไม่ใช่ศิลปะของความรู้สึก แต่เป็นศิลปะของเหตุผล ลองนึกภาพโลกการเงินในแต่ละปี มีคนมากมายที่มั่นใจว่าตลาดจะพัง มีคนมากมายที่มั่นใจว่าตลาดจะพุ่ง บางคนพยายามทายทิศทาง บางคนเทรดตามข่าว บางคนขายเพราะกลัว บางคนซื้อเพราะพลาด แต่บัฟเฟตต์นั่งเฉยๆ อ่าน คิด วิเคราะห์ และปล่อยให้เสียงทั้งหมดผ่านไปเหมือนลมพัด เขาใช้พลังงานไปกับการศึกษาคุณค่ามากกว่าการพยายามทำนายราคา
และนี่คือเคล็ดลับสำคัญมากอย่างหนึ่ง เขาตัดสินใจบนฐานข้อมูล ไม่ใช่บนฐานอารมณ์ ซึ่งตรงนี้แหละ ที่ทำให้คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทำตามเขาไม่ได้ เพราะมนุษย์เต็มไปด้วยอารมณ์ กลัว โลภ หวัง ตื่นเต้น รีบเร่ง ลังเล สับสน และตลาดหุ้นคือสถานที่ที่อารมณ์เหล่านี้ถูกขยายเป็นร้อยเท่า แต่บัฟเฟตต์ฝึกจิตของตัวเองให้กลับสู่ความสงบได้อย่างรวดเร็ว เขาฝึกให้ตัวเองมองเรื่องเงินเหมือนวิทยาศาสตร์ มากกว่าความรู้สึก เขาฝึกให้ตัวเองหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าที่ทำให้คนส่วนใหญ่ตัดสินใจผิดพลาด เขาฝึกให้ตัวเองอยู่กับความเบื่อหน่ายได้อย่างสบาย เพราะในความเบื่อหน่ายนั้นเอง คือจุดที่นักลงทุนธรรมดาต่างสะดุด และเขากลายเป็นผู้ชนะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ บัฟเฟตต์ไม่เคยคิดว่าตัวเองกำลังแข่งขันกับใคร เขาไม่สนใจว่าใครทำผลตอบแทนได้เท่าไหร่ เขาไม่สนใจว่าใครกำลังดังในตลาด เขาไม่สนใจว่าผู้จัดการกองทุนคนไหนทำกำไรสูงในปีนี้ เพราะเขารู้ว่า ความสำเร็จอย่างแท้จริงต้องดูระยะยาว เขาเคยพูดคำที่ลึกมากว่า เกมของผม คือเกมที่ไม่มีคู่แข่ง มีเพียงเวลาเท่านั้นที่ผมต้องชนะ นี่คือวิธีคิดที่ทำให้เขาอยู่เหนือการแข่งขัน เพราะเมื่อคุณไม่แข่งกับใครนอกจากอดีตของตัวเอง คุณจะมีสมาธิกับสิ่งที่ควรโฟกัสอย่างแท้จริง ไม่ไขว้เขว ไม่พยายามจะชนะใคร แต่พยายามจะทำให้ดีขึ้นกว่าที่ทำเมื่อวาน
และที่สำคัญที่สุด บัฟเฟตต์ไม่เคยคิดว่าความฉลาดคือสิ่งที่ทำให้เขาสำเร็จ เขาเชื่อว่า นิสัยต่างหากที่สำคัญกว่า เพราะความฉลาดอาจทำให้คุณคิดได้ดี แต่นิสัยคือสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ดีอย่างสม่ำเสมอ
ลองดูนิสัยของเขาที่ทำซ้ำทุกวัน นิสัยการอ่าน นิสัยการคิดก่อนพูด นิสัยการคิดก่อนทำ นิสัยการใช้เงินอย่างมีเหตุผล นิสัยการอดทนรอ นิสัยการไม่ทำอะไรเกินกว่าที่เข้าใจ นิสัยการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น นิสัยการไม่ใช้หนี้เกินตัว นิสัยการรักษาวินัย ไม่ว่าตลาดจะร้อนแรงหรือเย็นอย่าเยือก นิสัยเหล่านี้กลายเป็นเกราะป้องกันจิตใจ และทำให้เขาสามารถตัดสินใจบนพื้นฐานของความถูกต้อง ไม่ใช่ความรู้สึกชั่ววูบ และยิ่งเวลาผ่านไป ยิ่งเห็นชัดว่าการมีนิสัยดีสำคัญกว่าการมีความเก่งกาจ เพราะนิสัยสร้างผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ และผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอคือหัวใจของการลงทุนระยะยาว แต่ความลึกซึ้งของวิธีคิดบัฟเฟตต์ไม่ได้มีเท่านี้ มันลงลึกไปถึงการประเมินมูลค่าธุรกิจ วิธีเลือกผู้บริหาร ความสามารถในการมองจิตวิทยามวลชน ความเข้าใจในธรรมชาติของความเสี่ยง รวมถึงมุมมองที่เขามีต่อเวลา ซึ่งแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้เราจะค่อยๆ แกะทีละชั้น ให้คุณได้ซึมซับวิธีคิดของเขาแบบช้าๆ แต่ลึก แบบที่ใช้ในการเปลี่ยนเงินตั้งแต่หลักร้อยดอลลาร์แรก ให้เป็นทรัพย์สินระดับหลายแสนล้านดอลลาร์ภายในชีวิตเดียว
เมื่อเราขุดลึกลงไปในวิธีคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์สิ่งที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่งคือ วิธีที่เขาตีความความเสี่ยง ซึ่งต่างจากมุมมองของคนส่วนใหญ่แบบสิ้นเชิง เพราะสำหรับหลายคน ความเสี่ยงคือความผันผวนของราคา ยิ่งกราฟแกว่งแรง ยิ่งรู้สึกว่ามันอันตราย ยิ่งราคาดิ่งลง ยิ่งรู้สึกว่าต้องหนีให้เร็วที่สุด แต่บัฟเฟตต์กลับบอกว่า ความเสี่ยงคือการไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ลองหยุดฟังประโยคนี้ดีๆ ไม่ใช่ความผันผวน ไม่ใช่ดัชนีแดง ไม่ใช่เศรษฐกิจถดถอย ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่คำเตือนของนักวิเคราะห์ แต่การไม่รู้ต่างหากที่อันตรายที่สุด ถ้าคุณซื้อธุรกิจที่คุณเข้าใจ คุณรู้ว่าเงินของบริษัทมาจากไหน รู้ว่าลูกค้าคือใคร รู้ว่าคู่แข่งอยู่ตรงไหน รู้ว่าจุดแข็งของธุรกิจคืออะไร รู้ว่าจุดอ่อนคืออะไร รู้ว่ามันจะยืนหยัดท่ามกลางวิกฤตได้หรือไม่ ราคาที่แกว่งไปมาในแต่ละวันจึงไม่ใช่อะไรที่น่ากลัวเลย ถ้าคุณเข้าใจจริง ความผันผวนจะกลายเป็นโอกาส ไม่ใช่ความเสี่ยง แต่นี่แหละคือจุดที่คนส่วนมากผิดพลาด พวกเขากลัวราคาลง แต่ไม่ได้กลัวความไม่รู้ พวกเขากลัวกราฟแดง แต่ไม่กลัวการซื้อของที่ไม่เข้าใจ พวกเขากลัวข่าวร้าย แต่ไม่กลัวการตัดสินใจที่ขาดข้อมูล และในโลกการลงทุน ความไม่รู้คือดาบสองคม ที่เฉือนนักลงทุนจำนวนมาก โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว
บัฟเฟตต์จึงเน้นย้ำเสมอว่า ลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจเท่านั้น นี่ไม่ใช่คำสวยๆ แต่มันคือกฎเหล็กที่เขาปฏิบัติตามทั้งชีวิต เขายอมพลาดโอกาสมากมายในเทคโนโลยียุคแรกๆ Microsoft Intel Amazon สมัยเริ่มต้น บัฟเฟตต์ไม่ยุ่ง ทั้งที่เพื่อนสนิทอย่างบิลเกตส์อยู่ตรงหน้าเขาทุกวัน ทำไม เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจพอ ไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีไม่ดี แต่เขามองไม่ออกว่ามันจะเป็นอย่างไรในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า เขาไม่รู้ว่าคูเมืองของธุรกิจอยู่ตรงไหน เขาจึงปฏิเสธ และตรงนี้เองคือสิ่งที่ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ตกใจ เพราะพวกเขามักคิดว่าความสำเร็จมาจากการคว้าโอกาสให้เร็วที่สุด แต่บัฟเฟตต์กลับมองว่า โอกาสที่ดีจริง ๆ ต้องเป็นโอกาสที่คุณเข้าใจ ไม่ใช่แค่โอกาสที่คนอื่นบอกว่าดี เขายอมพลาดร้อยโอกาส เพื่อเลือกหนึ่งโอกาสที่เขามั่นใจเต็มร้อย ยุทธศาสตร์นี้ดูช้า แต่ในระยะยาวมันทำให้เขาแทบไม่เคยพลาดครั้งใหญ่ และนั่นคือเหตุผลที่ความมั่งคั่งของเขาเพิ่มขึ้นแบบมั่นคง แข็งแรง และยืนยาวกว่าใครในประวัติศาสตร์ เมื่อพูดถึงความมั่นคงและระยะยาว อีกหนึ่งในวิธีคิดสำคัญของบัฟเฟตต์คือ เลือกธุรกิจที่คนอื่นต้องใช้ไม่ว่ายุคไหนก็ตาม นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเลือกโคคาโคล่า บริษัทที่ขายเครื่องดื่มในราคาที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายที่สุด ผลิตภัณฑ์ที่ผู้คนใช้ซ้ำทุกวัน ต้นทุนต่ำ แบรนด์แข็งแรง ความต้องการไม่มีวันหมด
เมื่อคุณลงทุนในธุรกิจที่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน ความเสี่ยงของคุณจะลดลงโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องทำนายอนาคต เพราะพฤติกรรมมนุษย์คือสิ่งที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง นี่คือจุดที่บัฟเฟตต์เข้าใจลึกกว่าคนทั่วไป เขาไม่ได้ลงทุนในบริษัท เขาลงทุนในพฤติกรรมมนุษย์ เขาลงทุนในความคุ้นเคย เขาลงทุนในสิ่งที่ทุกคนต้องใช้โดยไม่รู้ตัว และความลึกซึ้งที่สุดที่โลกไม่ค่อยพูดกันคือ บัฟเฟตต์ไม่เพียงเข้าใจวิธีทำให้เงินโต แต่เขาเข้าใจมนุษย์ลึกถึงแก่น เข้าใจความกลัวของมนุษย์ เข้าใจความโลภของมนุษย์ เข้าใจจิตวิทยาการตัดสินใจ
เข้าใจว่าคนส่วนใหญ่พลาดเพราะอารมณ์ และเข้าใจว่าความได้เปรียบที่แท้จริงของนักลงทุน ไม่ได้เกิดจากสมอง แต่เกิดจากวินัยและอารมณ์ที่มั่นคง เพราะแบบนี้เขาจึงไม่ใช่แค่นักลงทุน แต่เป็นปราชญ์ด้านจิตวิทยาการเงิน คนที่รู้ว่าการลงทุนคือเกมของความคิด มากกว่าเกมของความสามารถ
และเมื่อเราเริ่มมองเห็นความจริงชุดนี้ เปลือกความเชื่อเก่าๆ ที่เคยทำให้การเงินเราติดขัด ก็เริ่มหลุดออกไปทีละชั้น การใช้เงินอย่างฉลาดไม่ใช่เรื่องของกฎข้อไหนตายตัว แต่มันคือวิธีคิดที่ค่อยๆ หล่อหลอมขึ้นจากการสังเกตตัวเอง การสังเกตโลก และการยอมรับความจริงของชีวิตทางการเงินอย่างตรงไปตรงมา หลายคนใช้เงินเก่ง แต่ไม่รู้ตัวว่ากำลังทำให้ตัวเองจนลงในระยะยาว เพราะเขาเอาอารมณ์เป็นคนใช้เงินแทนเหตุผล เมื่อเหนื่อยก็ซื้อของปลอบใจ เมื่อเครียดก็จับจ่ายเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น เมื่อรู้สึกว่าเข้าใกล้ความฝัน ก็เร่งใช้เงินเพื่อเติมภาพลวงที่คิดว่าเป็นความสำเร็จ แต่คนที่ใช้เงินฉลาดกว่า เขาไม่ปฏิเสธอารมณ์ แต่เขารู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง เขารู้ว่าอารมณ์เป็นเพียงคลื่นหนึ่งที่พัดเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่เงินที่หลุดออกจากมือไปแล้ว บางครั้งมันไม่เคยกลับมาอีกเลย วิธีคิดแบบนี้ทำให้เขาตั้งคำถามกับตัวเองก่อนใช้เงินเสมอว่า เราต้องการสิ่งนี้จริง ๆ หรือแค่ต้องการความรู้สึกบางอย่างในตอนนี้ และนี่คือคำถามที่เปลี่ยนชีวิตของใครหลายคน เพราะมันทำให้คุณกลับมาควบคุมชีวิต แทนที่จะถูกแรงกระตุ้นควบคุม คนใช้เงินฉลาดไม่ได้ประหยัดแบบทรมาน ไม่ได้งกแบบไม่กล้าซื้ออะไร แต่เขามีทักษะที่เรียกว่าเลือกใช้เงินอย่างมีคุณค่า เขารู้ว่ามูลค่าของสิ่งของไม่ได้อยู่ที่ราคา แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ที่มันสร้างให้ชีวิตเรา บางสิ่งราคาไม่แพง แต่ทำให้คุณทำงานดีขึ้นตั้งแต่วันแรก บางสิ่งราคาแพง แต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากโพสต์อวดสังคม สิบห้า วินาทีแล้วก็จบ และเมื่อคนใช้เงินฉลาด เริ่มเข้าใจมูลค่า เขาจะเริ่มจัดลำดับใหม่ทั้งหมดของการใช้เงินในชีวิต เขาไม่ได้ถามว่าอะไรถูกที่สุด เขาถามว่าอะไรคุ้มค่าที่สุด เขาไม่ได้ถามว่าจะประหยัดได้เท่าไหร่ เขาถามว่าจะเพิ่มคุณภาพชีวิตได้แค่ไหน เขาไม่ได้ถามว่าจะซื้ออะไรต่อไปดี เขาถามว่าเงินก้อนนี้จะสร้างโอกาสอะไรให้ฉันได้บ้าง เมื่อคุณคิดแบบนี้ คุณกำลังเปลี่ยนจากผู้บริโภคเป็นผู้สร้าง เปลี่ยนจากคนใช้เงินเป็นคนใช้โอกาส เปลี่ยนจากคนหาเลี้ยงชีพเป็นคนสร้างอนาคต
และสิ่งสำคัญคือ คนใช้เงินฉลาดจะไม่ปล่อยให้ความกลัวเรื่องเงินมาทำให้ชีวิตแคบลง เขาไม่กลัวการลงทุน ไม่กลัวการเรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่กลัวการเริ่มต้นเล็กๆ เพราะเขารู้ว่าเงินนั้นเติบโตจากทักษะ ความรู้และวินัยมากกว่าจากโชค ซึ่งต่างจากคนทั่วไปที่กลัวความเสี่ยง จนไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวออกจากจุดเดิมของชีวิต การคิดแบบนี้ทำให้เขามองเงินเป็นผู้ช่วย ไม่ใช่ผู้ควบคุม
เขารู้ว่าเงินเป็นเพียงทรัพยากร ไม่ใช่ตัววัดคุณค่า ไม่ใช่ตัวตัดสินความสำเร็จ ไม่ใช่สิ่งที่จะบอกว่าชีวิตเราควรเดินไปทางไหน แต่เป็นสิ่งที่เราควรใช้เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการจริง ๆ ต่างหาก ชีวิตที่มีเงินเหลือใช้เป็นชีวิตที่ไม่ได้วิ่งตามเงิน แต่เป็นชีวิตที่วางแผนให้เงินทำงานแทนเรา ชีวิตที่มีเงินเหลือเก็บ เป็นชีวิตที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงของตัวเอง ไม่ใช่ความคาดหวังของคนอื่น ชีวิตที่มีเงินเหลือลงทุน เป็นชีวิตที่กล้าคิดระยะยาว กล้ามองไกลกว่าแค่เดือนหน้า และกล้าลงมือก่อนที่จะสายเกินไป และเมื่อวิธีคิดทั้งหมดนี้ไหลรวมกันเป็นนิสัย คุณจะเริ่มเข้าใจความจริงข้อหนึ่ง ที่คนสำเร็จทุกคนรู้ เงินไม่ใช่เรื่องยาก แต่การคิดผิดต่างหากที่ทำให้มันยาก และสุดท้ายสิ่งที่อยากฝากทิ้งไว้ก่อนจบคลิปนี้ก็คือ วิธีคิดเรื่องการเงินไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณในวันเดียว แต่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณทุกวัน ถ้าคุณยอมเริ่มวันนี้ เพราะคนที่ใช้เงินฉลาดกว่า ไม่ใช่คนที่รวยกว่า แต่คือคนที่รู้ว่า ตัวเองกำลังเดินไปไหน รู้ว่าทุกบาทที่ออกจากมือกำลังสร้างอะไรให้ชีวิต และรู้ว่าอนาคตที่ดีไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอให้คลิปนี้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเล็กๆ ให้คุณได้กลับมาควบคุมเส้นทางการเงินของตัวเอง กลับมาจัดระเบียบความคิด กลับมาใช้เงินอย่างมีคุณค่า และสร้างชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง และอิสระได้ด้วยมือของคุณเอง หากวันนี้คุณเริ่มคิดใหม่ ใช้ใหม่ วางแผนใหม่ อีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ขอให้คุณใช้เงินอย่างฉลาดกว่าเดิมทุกวัน และให้ชีวิตตอบแทนคุณด้วยโอกาสที่ใหญ่กว่าเดิมเสมอ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ